ไปยังจะแขวมาอยู่นี่
ยับมาพี่ กระตึบขึ้นมาพี่
อ่ะขึ้นไปได้บ่อ่ะขึ้นไป หาคอคอแขวมา
อ้าว
ยังแขวมาได้อยู่ อ่ะ
กระตึบขึ้นมาพี่บ้านนี้น่ะ
อ่ะขึ้นไปเบิ่งดูตูเราเฝ้าเบิ่งนี่
ได้ยินบ่
เฝ้ายาย
กระตึบขึ้นมาพี่
ยายก็ยังอยากเคี้ยวหมากอยู
ยับขึ้น่มา
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นลงได้ก็ขึ้นได้ละบัดนี้ มึงดู
แน่มันไปไม่ได้ล่ะนั่นน่ะ
ไป
เว้ย เออ แต่ไม่ได้แพ้เลย
ไป เบิ่งกันเอาให้มีแผลน่ะ
นั่น
เดี๋ยว กันยังเอาหุ่นมันอยู่หันล่ะ
จวงเท่ากันแส
เดี๋ยว
ถ้ามีแผลไม่ต้องไป กันยังเอา ไป เย็ดลงแข็งอ่ะ เย็ดลงมาละคัด เออเอาอยู่ว่าหมอนบัดนะ
ยับขึ้นได้ไหมที
เอาขึ้นมาพี่จีบ่
เออเออ
เอาขึ้นมาอีปะ
ยับขึ้นไปจนมันกุ้งอันนั้นมันจะนอนก็มัน
อ่า
อ่ะ
อ่าหมอนจื้อ เออ
เฮ็ดหรอ
ไปนอน นั่งถึงอยู่ให้ละบัดนี้มันยังสบาย เท้าเฮากะเท้าเราก็จะละเป็นเอาเลย เก้าสิบ เจ็ดปีแล้วหรืออีสามปีก็ร้อย <laughs> เฒ่าเอ้ยเนาะจังสี่ละ เฒ่าเฮ็ดจังไดล่ะเฒ่า ผู้เฒ่ากลายเป็นเด็กน้อย ตอน สองสามมื้อก่อนน่ะบ่สบายไข้ ไข้เลยได้เช็ดเอา บัดแล้วดีไข้แล้วบัดนี้ดีไข้แล้วก็สบายแล้วบัดนี้ นั่งเคี้ยวหมาก ปานนี้เสร็จโอ้ยบ่ลนง่ายแล้วเนาะร้อยปีพุ่นละ <laughs> ครูนี่ผัวแข็งน่ะเย็ดลงมันละคัดนะ ยังอยากให้ตำหมากให้เคี้ยวอยู่แน่นี่แหละเนาะผู้เฒ่าผู้แก่โอ้ยเฒ่ามาแล้วก็จะ จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ แขวทมอยู่บ่มะนะ หืม แขวแล้วก็ทมอยู่บ่
อื
ทมอยู่บ่แขวมะนะ
เออ
เย็ดลงมันละคัดอืมเย็ดลง
ฮะ
ยานเท่าคัดแขวมะเนี่ยนี่ เอาเฮา เอาเฮาไปมันละเฮ เอา
เอาเจอ
มันละเฮนั่นดอก
เอา คอย
มันยังจะแขวอยู่
อายุชื่อคอย
เชื่อเฮอแล้ว เอาเฮาไปนี่มันละเฮแล้วนี่ อ่ะ
เออ
อืม
เอาไปเอาไป
เออแล้วแขวมาแล้วนะแขวมาเขามีทุ่มจะคือ
แล้วก็ ชื่อก็ยังดูมัน เออเดียว
ยังอยู่นั่นแหละฮิปแขวอมเข้าไป มันละเฮออกมาตะปะนะ
เออแม่
ถ้าไปดึงมันมันละหาดมันละหาดนี่ดึงนี่
ชื่อเขา ชื่อ
นี่มันเฮไปแล้วนี่
ชื่อให้ฉันกัน
นี่ต้องเอามันละออกมาข้าวมะนะอมไว้
เจ้ากันก็ อืม
ยามันตกออกมา
อ่า
เออ เอามัดแขวมา ยำยำยำเดี๋ยวมันละออกมาอีก
ยังดูว่าคงดูว่าชื่อ ไอ้ผู้เวอร์เขาค่ะ
เออนี่มันเฮแล้วนี่ยานี่
เออ เออ
แกคูนมันเฮแล้วนี่
เออ โอ้
แขวมา ตามมาให้แขวโอ้เนาะ เข้ามากันแบบนี้แหละเป็นเด็กน้อยแล้ว วันนั้นผัดมีสบายนี่ผัดดีแล้วผัดเบาเป็นจ้องจ้องบัด
อื ม เออเออ
คุณละผู้เฒ่าเว้าผู้เดียวบัดนี้
อันนี้ก็ อ๋อ โอ้โหตัว อ่า
ทมอยู่บ่
อ่า
ทมอยู่บ่ หืมอมไว้ซื่อๆมันละเฮนี่นะ
อ่าก็ ก็ดูแล้ว
มันละเฮนี่นะ
ก็แล้วก็เอาเกลือก็ไปคู่เออ เออจะส่งก็
มีทมเนาะ
รอก็
มันละอ้ออยู่ดอก
เออ
ยามันเฮนี่ยานี่อ่ะเข้าไป เอาเข้าไปมันละเฮ อืม แถวมามันมีทมเหรอ
เออ
นี่เมยไผซื้อก็มันเมยไปละ
เขาโโอ้โหคือมาเยี่ยมว่าไป
อืม ชิ้นเบอร์หนึ่งตัว
เอาเอาง่ายว่ะ
มันเฮยา
ว่าว่า
เดี๋ยวมาแล้วก็ดีแหละบัดนี้ อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปจนพุ่นละ
ไป
ร้อยกว่าปีพุ่นละเด้อเหลือเหลืออยู่สามปีเอฟซี
เออ
เหลืออยู่สามปีก็ฮอดร้อย
อ๋อ ก็ยิ่งใหญ่
อยู่บ้านนี่มันฮอดร้อยก็มีแล้วผู้เฒ่า
เออ
ลุงลุงไล่นั่นดิ เกิดก่อนอีป้า
อืม
เกิดก่อนก็เป็นร้อยปีแล้วอีป้าก็อีกสามสามปีก็ฮอดร้อย
อ่า
ไผข่อยจะบ่อยู่ฮอดร้อยเด้อ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ก็ ไปโลด
เขาก็ ห้างอ่ะ ชิวก็ก็ว่าเอ๊ะจะก็ป่า
อืม
ก็หาไฟไงเดี๋ยว
เออ
หาไฟไงเดี๋ยว
เอ็ดอยู่ชิเลอก็ไหลบ่เชียว
ได้นางว่าท่อ และ ไปแล้วไอ้ชิวจะก็ป่า
นั่นมันเฮไปแล้ว
แล้ว
โอ้ย
ก็ไอ้ชิวก็
เบาอยู่มันเฮไปแล้ว
โอ้ก็ไอ้จะก็ป่า
อืมอ่ะเอาเฮามันจะออกระยะ
มาแล้วว่าถือว่าเองอ่ะ
อืม
ว่าคือใจ
อืม มันน่ะเฮ
ก็อ่ะคุณก็ คุณก็
เฮหมดแล้
ว่าเลยคุณก็ว่าเสียใจ
ว มาวัดอันนั้นละหมดละมาตึกเลย
เออ
ย่าเว้าแม่
แล้วเอาไป
ย่าเว้าเบิ่งมันขี้ขยะมามันออกเบิดแล้วนั่น
ที่เขามาออกไปละโอ้
เอาเอา
ย่าเว้านี่เบิ่งมันคูเซ่อๆไปแล้วนี่
ผู้เชื่อเชื่อเธอพาหมดแล้วอืม
กันมีเฮอเว้าเห็นย่ามแขวมาน่ะ
จะน้อยน่ะมีเฮือแขวได้เนาะ
นี่เออกันมีเอาเฮือแขวอีไดมันออกเบิดแล้วนี่
อืม ฮะ แขวมาแล้วก็อยู่ดีมีแห้งแล้วบาดนี้ก็อยู่ได้พุ่นละร้อยปีพุ่นละ มีมีหล่นง่ายคือมาแต่งชุกเด้อ
เพิ่นเว้ามันง่ายสิอย่าคิดก็ง่ายเลย เพิ่นเว้ามันละ
<laughs> เอาล่ะง่ายคือมา แต่ง รอนขวัญนี่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะ
คือมาจู่
ใจบ่ขาดก็มันไปบ่มันสิไปง่ายบ่เนาะ
อยู่
อ่ะนั่งเคี่ยวหมากต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มา เยี่ยมยายมื้อนี้ อยู่ดีมีแห้งแล้วสองสามมื้อนั้นไข้ <laughs> นี่อยู่ดีมีแห้งแล้วเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายนี่แหละอยู่กับผู้เฒ่าเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ